สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกชุดแล้วนะคะสำหรับ FC พี่พจน์คนยโสนะคะ
สำหรับคนไหนที่ชอบเป็นเสือก็แล้วกันครับผม เห็นเธอเข้ามาทำแบบประตู
FC วินิตออโต้ซาวนะคะมาพบกันนะคะกับ
ช้าๆสตาผู้ชายต้องมองดูไปที่เธอเข้ามาฉันเดินผ่านฉันที่จะมาไปใกล้ๆอ๋อ
ชุด 13,900 นะคะชุดคาราโอเกะนะคะ ตัวนี้เป็นเบส 12 นิ้วที่พลังเสียงแบบ
เห็นเธอยืนอยู่ก็อยากจะเดินเข้าไปทักก็เห็นเธอมาคนเดียวคืนนี้ดูโสดใช่ไหมครับพี่อยากจะเข้าไป
สุดๆไปเลยนะคะ กลางนะคะ 4 ดอกนะคะ
take care อยากเข้าไปดูแลเธอใกล้ๆอ๋อ
เดี๋ยวเราไป ฟังรายละเอียดกับคุณวินิตอีกรอบนึงนะตอนนี้นะคะเดี๋ยวหนูให้ฟังเสียงก่อนนะคะ
แค่เพียงมองแต่เธอเดินไปกินน้ำหอมน้ำมันได้ยวนสายแต่ที่เธอมองอะไรก็เหมือนที่มันจะชวนอกใจ
สำหรับชุดนี้นะคะ ก็มีแค่ 5 ชุดเหมือนเดิมนะคะ
ก็ไม่ได้อยากจะเป็นเสือว่า ไม่ได้อยากเป็นเสือและไม่ได้อยากลาเหยื่อแต่พี่ได้ถูกอย่างหนูนะมองยังไงก็ไม่เบื่อเดินกันโยอีกทีโยอีกทีโยอีกทีหัวใจพี่จะวาย สุดตายไปแล้วจะคิดยังไงก็ให้บอกแต่หากว่าพาพี่แล้วจะไปกันไหนกับพี่ต่อมาชนแก้วอีกทีชนอีกทีชนอีกทีเพราะพี่ไม่มีใคร คืนนี้พี่สุดเห็นเธอยืนอยู่ก็อยากจะเดินเข้าไปทักก็เห็นเธอมาคนเดียวคืนนี้มันโสดใช่ไหมครับพี่อยากจะเข้าไป take care อยากเข้าไปดูแลเธอใกล้ๆโอ้ แค่เพียงมองเธอกินเธอกินน้ำหอมน้ำมันได้ยวนสายแต่เธอมองอะไรก็เหมือนที่มันจะชวนอุใจ
งานสวยๆเลยนะคะชุดนี้
ก็ไม่ได้อยากจะเป็นเสือยาบ้าเย่ไม่ได้อยากเป็นเสือและไม่ได้อยากลาเหยื่อแต่พี่ได้ถูกอย่างนู้นน้ำมันยังไงก็ไม่เบื่อเดินกันโยอีก
เดี๋ยวไปคุยกับช่างวินิตกันนะคะ ว่าชุดนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ
นี้นะครับโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ชุดคาราโอเกะนะครับ
แล้วจะไปกันไหนกับพี่ต่อมาชนแก้วอีกทีชนอีกทีชนอีกทีเพราะพี่ไม่มีใคร
เบสนะครับออเดอร์ 6 12 นิ้วนะครับกลางนะครับกลางเบิ้ลนะครับ 6นิ้ว 2ดอกนะครับ
ไม่ได้อยากเป็นเสือและไม่ได้อยากลาเหยื่อแต่พี่ได้ถูกอย่างนู้นน้ำมันยังไงก็ไม่เบื่อ
2 คู่ สองข้างนะครับ คู่หนึ่งคู่นะครับ กลาง6 นิ้วเบิ้ลนะครับ
เดินกันโยอีกทีโยอีกทีโยอีกทีหัวใจพี่จะวา
1 คู่นะครับ 6 นิ้ว2ดอกนะครับ ตู้ละ2ดอกนะครับพร้อมแหลม NANOVA นะครับกลางนะครับ
ย คนตายไปแล้วจะคิดยังไงก็ให้บอกหากว่าพาไปแล้วจะไปกันไหม
6นิ้วของทางร้านวินิออโต้ซาวนะครับ harmonic นะครับ ข้างบนเป็นไม้อัดแท้นะครับ ด้านบนไม้อัดแท้ ข้างล่างมา particle เกรด A นะครับ
อ๋อตอนนี้ให้ไม้อัดแท้เลยนะคะ
พร้อมเสานะครับ
ด้านบนนะคะ
ด้านบนไม้อัดแท้นะครับ เป็นไม้อัดแท้นะครับ กลางเบิ้ลนะครับเขาเรียกกลางเบิ้ล6นิ้ว2ดอกนะครับ สองข้างนะครับ1คู่นะครับ แล้วก็เสียงแหลมนะครับ พร้อมเสาตั้งนะครับ พร้อมขาตั้งนะครับ แล้วก็ พิเศษนะครับ ชุดนี้นะครับ มีแค่5ชุดนะครับ แถมไม้นะครับ แถมไม้1ตัวนะครับ พร้อมไม้นะครับ พร้อมไม้1ตัวนะครับ มีแค่5ชุดเท่านั้นนะครับ
อันนี้นะคะ แถมไมค์ให้ด้วยนะคะ5ชุดนะคะ แล้วก็มีไมค์ให้ด้วยนะคะ power นะคะ PM นะคะ ก็คือบลูทูธได้นะคะ
ที่สำคัญนะครับ
คนไหนยัง
13,900 นะครับ ค่าส่งฟรีนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ ตามป้ายเลยนะครับ จากราคาปกตินะครับ เราค่าส่งฟรีนะครับ ช่วยค่าส่งนะครับ ช่วงนี้ นะครับฟรีค่าขนส่งนะครับ รอรับหน้าบ้านได้เลยนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ โทรด่วนเลยนะครับ หลังจากดูคลิปแล้วนะครับ 0969500941 นะครับ เน้นโทรเลยนะครับ เพื่อความเร็วนะครับ
จะโทรหรือว่า add ไลน์มาก็ได้นะคะ
5 ชุดเท่านั้นนะครับ
แคปหน้าจอมานะคะสำหรับชุดนี้นะคะ
หมดแล้วหมดเลยนะครับ ถ้าหมดแล้วก็ต้องเสียค่าขนส่งนะครับ 1,500 บาทนะครับ
ไม่ได้อยากลา
แค่5ชุดนะครับ โทรด่วนเลยนะครับ
มองยังไงก็ไม่เบื่ออะไรลองโยอีกทีโยอีกทีโยอีกทีหัวใจไม่จะวาย
สำหรับลูกค้าพื้นที่น้อยๆนะคะแล้วก็แบบอยากได้เสียงนะคะ
ส่งเธอตามไปแล้วจะคิดยังไงก็ให้บอกแต่หากว่าพาไปแล้แล้วจะไปกันไหมกับพี่ต่อมาจนแก้อีกทีชนอีกทีชนอีกที
ชุดนี้ตอบโจทย์มากนะคะ คุ้มมากนะคะ 13,900 นะคะเป็นราคาช็อกๆเลยนะคะไม่เคยทำมาก่อนนะคะ
ไม่มีใคร คืนนี้พี่โส
ลูกค้าแบบว่าไม่อยากได้ตู้ใหญ่ไม่อยากยกเคลื่อนย้ายยากนะคะแต่อยากได้คุณภาพเสียงดีๆได้ของครบๆนะคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะฮะ 1 1 2 1 3 1 4 1 5 1 6 1 7
ชุดนี้ตอบโจทย์มาก ก็ให้
สำหรับชุดนี้นะครับก็เหมาะไว้นะครับฟังในบ้านนะครับ ฟังในบ้านสบายๆนะครับ ก็ คุ้มค่านะครับกับราคาพร้อมส่งนะครับที่ 13,900 นะครับก็ขออภัยสำหรับท่านที่ซื้อไปก่อนหน้านะครับ ช่วงนี้เราก็ช่วย ในเรื่อง ค่าขนส่งนะครับในช่วงเศรษฐกิจอย่างนี้นะครับก็ฝากขอบพระคุณนะครับ FC ทุกท่านนะครับที่สนับสนุนนะครับตลอดมา5ชุดนะครับฟังไม่ผิดนะครับ ย้ำนะครับด่วนนะครับแค่5ชุดนะครับแถมไมค์1ตัวนะครับฝากด้วยนะครับ
ขอบคุณนะคะก็สำหรับนี้นะคะก็คือมี5ชุดนะคะ5ชุดเท่านั้นนะคะลูกค้าสนใจก็คือติดต่อมาได้เลยนะคะช่างวินิตนะคะก็คือลดแหลกแจกแถมเลยนะคะสำหรับรอบนี้นะคะเพื่อช่วยลูกค้านะคะที่สำหรับมีงบไม่เกิน 14,000 นะคะแล้วก็พร้อมค่าส่งชุดนี้ก็คือเหมาะมากๆนะคะไม่เคยทำราคานี้มาก่อนแล้วก็เสียงดีมากๆเลยนะคะขอบคุณนะคะ FC ที่ติดตามแล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจนะคะขอบคุณลูกค้าที่คอย มาซื้อสินค้าที่ตลอดแล้วก็บอกว่าเรื่องงานคุณภาพของเราขอบคุณทุกคำชมจริงๆนะคะขอบคุณมากๆนะคะ ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมาลงโปรโมชั่นอื่นๆเรื่อยๆเลยนะคะสำหรับใครสนใจก็โอนเงินมาได้เลยนะคะรับสินค้าได้แน่นอนนะคะแล้วก็จะส่งสินค้าทุกวันนะคะลูกค้า
เธอเคยสัญญาว่าเธอจะไม่ทิ้งกัน คำพูดนั้นในตาที่ผมอยู่ในฝัน ผมนั้นรักคุณ มีแค่เพียงคุณโอ้เธอจึงแสนดี แต่สุดท้ายทำไมเธอทำกันได้ลงก็เป็นฉันยังคงอภัยให้เธอทุกทีก็เธอไปทุกครั้งในช่วยรู้ไว้ที่ถามแค่นี้ถ้าเธอจะหลอกลวง ได้คำว่ารักของเธอนั้นอาจคือแบบไหนที่ผ่านมาเรื่องกันยังไงฉันทรมานเรื่องอะไรกันฉันก็ทำได้เพียงยอมรับบอกเธอเดินย้ายทางไปไปกับใครที่ไม่ใช่ฉันมันนานแค่ไหนที่เจอฉันและไม่มีเธอยืนข้างกายและที่กบาดฟ้าในวันนี้ยังคงรักและยังคิดถึงกันอยู่ไหมต่อให้รักฉันและเธอจะสลายให้ไปกับผู้
วันนี้นะคะก็ขอลาไปก่อนนะคะแล้วก็จะลงคลิปโปรโมชั่นเราให้ลูกค้านะคะแต่สำหรับชุดนี้นะคะก็คือคุ้มมากๆนะคะหนูแนะนำเลยนะคะลูกค้าได้ไปนี่คือคุ้มมากเหมือนได้ฟรีเลยนะคะ สนใจก็ทักมาโทรมาได้เลยนะคะ
เธอรู้ไหมฉันละ ลืมหมดแล้วถึงใจฉันที่ฉันนั้นต้องเรื่องราวอยู่กับแค่ในใจตอนนี้ปัญหาชีวิตมากมายอะไรที่ฉันให้เธอก็ยังเหมือนเดิ
add ไลน์ได้นะคะมีจัดส่งสินค้าทุกวันนะคะขอบคุณทุกการสนับสนุนนะคะ เสียงดีมากค่ะใสมากนะคะ ไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ
ม
FC ทุกคนลูกค้านะคะจะเประทับใจมากนะคะ งานสวยนะคะ ตัวนี้นะคะ เสียงกลางนะคะ4ดอกนะคะ แหลม1คู่แล้วก็เบส1คู่นะคะ power amp นะคะ ปีบลูทูธได้เสียบไมค์ได้นะคะ2ตัวนะคะ ก็คืออุปกรณ์สายเราให้หมดเลยค่ะ ค่าจัดส่งฟรีนะคะ
พี่ไม่มีลุยวิตองมีแต่นี่ก็ตูนั่นน้องของหน้าตาน้องมันตอนที่พี่เอาข้างกันโดนอยู่กับพี่นั้นมันลำบากนะหรือว่าน้องจะทน
มีแค่ 5 ชุดนะคะติดต่อที่ 0969500941 นะคะแอดไลน์หรือโทรมาได้นะคะ ของช่างวินิตนะคะเรามีอุปกรณ์ต่างๆนะคะด้วยนะคะ
อยู่กับพี่ลำบากนะหรือว่าน้องจะทนก็พี่ไม่มีบางอ่อนเลยค่ะรถไปส่งไม่ทันเลยกับปากของพี่นี่อ่อนและแต่พี่ก็ไม่มีตังค์อยู่กับพี่นั้นมันลำบากนะหรือว่าน้องจะทน
capture หน้าจอได้เลยนะคะสำหรับชุดนี้นะคะรีบเลยนะคะก่อนหมดนะคะ
อยู่กับพี่ลำบากนะหรือว่าน้องจะท
หนูว่านะคะ
น
ไม่เกิน 2 วันนะคะ
อ๋อเฮ้เฮ้
อาจจะหมดได้นะคะ
เฮ้
ชุดนี้คือไม่เคยทำราคาโหดขนาดนี้มาก่อนแล้วคุณภาพดีมากนะคะ
อ๋อเออ เอ อ เย้
อุปกรณ์ครบๆเลยนะคะ
วันมันพี่เอาแต่เติมเงินถึงเงินทองไม่ก็ไม่หานะฉันบอกมันดูไม่ดีแต่ชอบคนที่นะมีฐานะกูจ่ายจะไปเอาตังค์อยู่แล้วดูดีมันโทรมาหาเฮ้ยกูไปดี
ให้ช่างวินิตแนะนำตู้แล้วก็ตัว ด้านหลังหน่อยค่ะ
เป็นเพจเหล็กทุกชุดนะครับ ของเราเป็นเพจเหล็กอยู่แล้วนะครับ ทุกชุดนะครับ เป็นเพจเหล็กนะครับ เพจเหล็กทุกชุดนะครับ ตู้เรานะครับมั่นใจได้
แล้วก็อุปกรณ์สายที่แถมนะคะ หัว
5 เมตร2เส้นนะครับ2เมตร2เส้นนะครับ อุปกรณ์มาตรฐานนะครับ สีเกรด A นะครับ อันนี้ตู้ออเดอร์ 6นะครับสวยๆนะครับ
สวยๆเลยนะคะ
เพจเหล็กทุกตัวนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ5ชุดนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ
นะคะลูกค้าสนใจติดต่อก็คือทักมาได้เลยนะคะนี่ให้ดูงานใกล้ๆนะคะ งานเพจเหล็กแล้วก็งานสีนะคะ อันนี้คืองานสวยจริงๆนะคะ ตัวดอกด้านในนะคะ เป็นดอก harmonic ของทางร้านนะคะ เราทำมา10 กว่าปีนะคะรับประกันเสียงเลยนะคะ มีเสาแถมให้แล้วก็ตู้เบสนะคะ พร้อมๆเลยค่ะ พร้อมฟังเลยค่ะ
6 โมงเช้าพระมาพี่ยังไม่ตื่นนั่งไม่ตื่นนั่งชิวกับพี่ไก่พี่ไม่ลืมไม่ได้ดื่มพี่ไก่ก็เพิ่งนั่งรักนั่งโทรหากันอยู่เมื่อคืนรักกันที่แสนน้ำพัก